เต้าก้อนเต็มไปหมดเลยอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็น free day ของเรานะคะ เราก็จะไปเจอคนคนหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็นกูรูด้านแคคตัสหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเนี่ยรักการปลูกแคคตัสเป็นชีวิตจิตใจนะคะ แล้วชิปก็แบบว่ามีแคคตัสจิ๋วๆที่ชิปปลูก แล้วก็คืออาทิตย์ที่แล้วอะชิปอะได้เปลี่ยนดินให้เขาแล้วก็รู้สึกว่าต้นบางต้นน่ะรากมันไม่แข็งแรง ก็เลยอยากจะเอาไปให้เขาดูเหมือนให้เขาช่วยอนุบาลต้นที่รากไม่แข็งแรงของชิปก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่างานอดิเรกของเขาอ่ะมันจะเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีสามต้นนี้ที่เรารู้สึกว่ารากอ่ะไม่แข็งแรง ยังเป็นต้นจิ๋วๆอยู่ แล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ไปค่ะ พาน้องๆไปโรงเรียนอนุบาล อันนี้นะคะก็ถึงบ้านนาซีแล้วค่ะ เอ้ยเดี๋ยวพาไปเจอนาซีก่อน นาซีค่ะแบบอันนี้นะคะเป็น glass house ที่มีแต่แคคตัสเต็มไปหมดเลย ว้าว หนึ่ง ตอนนี้นะคะนาซีก็พามาดูบ้านของแคคตัส
บ้านกระบองเพชรน้อยๆของนาสีค่ะ
ใช่ต้นกระบองเพชรใช่ไม่น้อยนะคะเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่หลังเดียวนะคะ มีสองหลังอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย
อยากเลี้ยงเล่นๆค่ะ
อยากเลี้ยงเล่นๆนะคะไม่ใช่เล่นๆนะ
ค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ก่อนอื่นก็ถามนะซีก่อนเลยว่า เริ่มต้นการเลี้ยงมายังไงบ้างคะ
อ่าเริ่มต้นจริงๆเนี่ยแล้วสิเลี้ยงกระบองเพชรทดแทนหมา
แล้วเคยนับบ้างไหมคะว่าเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดกี่ต้นแล้ว
ไม่ได้นับค่ะเพราะมันเยอะแล้วก็อันไหนออกหน่อหรือบางทีออกดอกแล้วผสมมีเม็ดก็เพาะก็ออกมาเต็มก็เต็มเลย
มากใช่ไหมคะ สำหรับคนที่แบบว่าอยากเลี้ยงแคคตัสอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนชิปอย่างเงี้ยซื้อมาแล้วก็คิดว่าแบบมันน่าจะเลี้ยงง่ายไม่ต้องรดน้ำบ่อย แต่ทำไมแบบบางครั้งมันก็ไม่รอดบ้างอะไรแบบเนี้ย
ก็คงเหมือนนะซีกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ตายไปไม่รู้กี่ต้นแล้วเพราะว่าเลี้ยงมั่วๆทั่วๆเมื่อก่อนไม่รู้รดน้ำทุกวันเลยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะแต่ก็อย่าไปอดน้ำเขาจนแห้งเหี่ยวที่สำคัญเลยก็ดินดินเนี่ยเป็นอาหารของเขาอะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคือดินเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนแปดเดือนหรือปีหนึ่งแล้วแต่
อ่าอ่าอ่าค่ะ
อากาศบ้านเราอะมันมีความชื้นมีลามีอะไรเงี้ย
ชื้น ต้นของเราอาจจะตายเพราะว่า
มันก็อาจจะยังไม่ตายนะแต่ว่า
ลาก็ได้ แต่เนี้ยดูแบบมันน่ารักจังเลยอ่ะหนูขอกลับบ้านด้วยได้ไหม
อ๋อได้เดี๋ยวจะเอาให้ไป
แต่เวลาเปลี่ยนดินน่ะหนามเขาชอบจิ้มหนูอ่ะคือตอนเนี้ยนาซีแบบเลี้ยงจนรู้ไหมว่าอันไหนแบบสวยอันไหนไม่สวย
นะอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เขาเล่นกันเป็นแบบเซียนนะก็คือเหมือนความรู้สึกคือเออเราถูกชะตาเราชอบ
อืม อืม
ก็เอามาแล้วก็คอยดูแลเขาไปก็อืม
เต้า ก้อนเต็มไปหมดเลยอ่ะต้อง
นี่แหละก็คือหน่อลูกเดียวแล้วก็หน่อเขาออก
เนี่ยอันนี้ก็สามารถแยกได้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยจิบ
นั่นแหละใช่ก็คือเหมือนกับต้นหนึ่งมีสิบหน่อ
อันนี้ก็เพิ่งแยกมา
อันนี้พอเม็ดแล้วเขาจะโตช้าเขา
เพาะเม็ดเลยเหรอ
คือเขาจะเป็นเม็ดของเขาแตกขึ้นมา
แสดงว่ามันต้องแพงแน่เลยเพราะมันดูมันดูแปลก
มันคล้ายๆหอยเม่น
แต่มันสวยนะคะ
มันสวยค่ะ
เราไปดูโรงโน้นกันดี
ได้
หนึ่งนี่ก็มาถึงโรงพักที่สองเนอะไม่ใช่โรงพักสิโรงพักต้นไม้อะของของนาซีเป็นโรงที่สองนะคะไหนที่แบบพอเริ่มโตแล้วก็เอามาไว้ที่นี่แล้วเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงแค่โรงแรกเราก็ว้าวแล้วถ้าเกิดว่ามาดูอันนี้ไม่รู้ว่าจะว้าวแค่ไหน
อ่าอ่า
คือตอนนี้รู้เลยว่าพอพอไปไปร้านกับอันเนี้ยที่ร้านดูไม่แข็งแรงเลยอะสีทั้งสภาพเขาดูสวยกว่า
เออ คือมันอาจจะได้ดินได้แดดดีน้ำพอดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนไม่รู้ไงว่าพอดีคืออะไรคือแบบอาเทไปเยอะไป
อ๋อไม่เป็นไรเยอะเลยลดเวลาลดน้ำเนี่ย
อะไรอย่างนี้ ให้มันไหลออกมาเลยใช่ไหมคะ
ให้มัน อย่างแรกเลยถ้ามันร้อนจัดอย่าไปลดเหมือนไปต้มเขาค่ะ
เออที่สรุปมานะคะก็คือว่าเวลารดน้ำเนี่ยเวลาเราไม่รู้ว่ารดน้ำควรจะเยอะเท่าไหร่น้อยเท่าไหร่เนี่ยให้รดน้ำแบบให้มันเหมือนแบบให้ชุ่มเลยแต่ว่าไม่ควรรดตอนที่แดดร้อนจัดๆเป็นรดตอนกลางคืนแทนไม่ให้เหมือนน้ำที่ยังค้างอยู่ในดินมันร้อนเกินไปสำหรับเขาไม่งั้นมันจะเป็นการเหมือนทำลายเขาแทนที่จะเลี้ยงเขาอะไรแบบนี้ค่ะ น้องเหมือนโดนเอาไม้จิ้มฟันเสียบเลย โอ๊ย เดี๋ยวเรามาให้นาซีดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วต้นของที่บ้านเรามัน healthy หรือเปล่าไปค่ะ
อันนี้เนี่ยถ้าให้นาซีดูจะบอกว่าแดดมันน้อยมันเสียทรง
เราเลี้ยงแบบว่ามันมีหลังคาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไว้ข้างนอกบ้าน
พยายามให้เขาได้แดดเช้า
อันนี้คือเด็กๆที่รอลงกระถางเหมือนแบบเด็กที่กำลังลงชื่อเข้าเรียนนะคะแล้วเขาก็จะเข้าอนุบาลนี่ก็คือจริงๆแล้วนี่คือปกตินะน้องไม่ได้ตายนะรากน้องมีแค่นี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเลี้ยงน้องแล้วก็เปลี่ยนดินน้องเรารู้สึกว่า
เฮ้ยน้องไม่มีรากเหลือเลย
อันนี้ถือว่าปกตินะดูนี่ถือว่าปกติแต่ถ้าไม่มีเส้นๆเลยอ่ะมันอาจจะผิด ฉะนั้นเราอาจจะต้องทำความเข้าใจใหม่หมดว่าต้นไม้อื่นๆที่เราปลูกมันมีรากเยอะไม่ได้แปลว่าต้นไม้แต่ละพันธุ์มันก็ไม่เหมือนกัน นี่นะคะ เราก็ได้ของขวัญกลับบ้านด้วยค่ะ นี่คือน้องๆทั้งหมดที่นาซีให้เรากลับไปอุปการะค่ะ ไอชอบอันนี้แล้วไอก็ได้น้องกลับบ้านด้วยดูความเท่ของน้องเขาไอแต่ว่านาซีบอกว่าเขาจะโตช้ามากแต่ไม่เป็นไรเราจะดูแลเขาไปเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ก็ดูสิ นี่หน่อเล็กๆเล็กๆ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปเพาะที่บ้านดูค่ะ เราจะลองมาเด็ดหน่อดูว่าการที่เราจะเอาไปเพาะเนี่ยเราจะต้องเด็ดแบบไหนนะซีบอกให้ให้ใช้แหนบจับแล้วก็บิดเดี๋ยวจะสรุปให้แล้วกันว่าวิธีการเลี้ยงลูกๆของเราให้มีคุณภาพเราต้องใส่ใจเขาก็ดูแลแต่ไม่ได้ประคบประหงมเกินไปเวลาให้น้ำก็ให้อาทิตย์ละครั้งให้โดนแดดเยอะๆได้แต่ว่าแบบเวลาถ้าโดนแดดกลางวันอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะรดน้ำเขาตอนกลางวันไม่งั้นมันจะเหมือนเป็นการต้มเขาทั้งเป็นอย่างเงี้ยอย่างชิปอย่างเงี้ยแค่เลี้ยงมาประมาณแบบ สองสาม เดือนก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะตายหรือเปล่าทำไมเขาไม่โตเลยคือแคคตัสมันใช้เวลาที่จะโตแบบนานนะไม่ต้องกังวลไปค่อยๆดูไปนะคะสู้ๆนะคะสำหรับ Mother of Cactus ทุกคน <laughs> วันนี้เราก็ขอตัวก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ Hope you like the video อย่าลืม subscribe like หรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ถ้ามีอะไรจะแนะนำวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ